เหมาะเลย นั่งได้เหมาะมากเลยอะ วันเหมือนกัน อะไรล่ะจ๊ะ
ก็รักผัว
เกิดเนี่ยแล้วเนี่ย
อ้าวมิงไปไหนอ่ะ เฟีย งอนนะ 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 ดูความไม่ติดขนตา ดูความไม่ติดขนตาปลอม กราบกล้องเจ๊
เฮ้ย โอ้โห
แล้วเฟีย
ต้องไปนั่งตรงแม่เลย
งอนนะ
ไปไม่หาย
งอนนะ เร็วเร็ว เฟียเจ๊งอนนะ เด็กทุกรุ่นน่ะคือต้องแบบกางเกงขาดกันน่ะ บังคับไม่ยอมกินอ่ะ
อะไรนะ
เร็วๆสวยไม่ไหวอุ๊ยสวยไม่ไหวอ่ะ แล้ว
โอ้ย
เฟีย
โอ้ย
ได้โปรด please
นายกินไก่เปล่า
เร็วจะให้ถ่ายตูดได้ไงเนี่ย เร็ว เฟียเฟียจ๋า เร็วเร็ว
พีชไง
เฟีย เฟียจ๋า เร็วเองอะไม่รักเจ๊นะ แล้วจะให้เจ๊ถ่ายตูดใหญ่ๆทำไมก่อน <laughs> วันนี้แน่ เร็วมันหอมกรุ่นมากเลยนะเจ๊อะตอนสาวๆอะ จีบกับเฮียใหม่ๆเฮียพาไปร้านหมูกระทะนะเว้ยเจ๊ก็เหนียมอายอย่างงี้เนี่ยไม่กินปัจจุบันนี้กระโดดแบบกระโดดเข้าเตาเลยอะ
เก็บกดหลังจากวันนั้นเนี่ย
เฟียจูจูแล้ว ไอเฟีย เร็วๆ มาเร็วๆรอเนี่ย เร็ว ตะแคงตะแคง
อะไรของนี้
ว้า ว เร็วๆ
ไม่หัว